ที่เก็บตัวนั้นอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว พอเฮาสานลายปลอกห้าขึ้นมา นี่ มันเริ่มเข้าแล้วพี่น้อง <laughs> มาลุ้นกันว่ามันเข้าหลายเข้าน้อย คลิปที่แล้วเอาให้เบิ่งมาลุ้นกัน บัดทีนี้เฮาสิเปลี่ยนมาเป็นไพกาวเด้อพี่น้อง นี่ ปลอกห้าเฮาสานมา เหลือตอกอยู่สี่เส้น เส้นที่ห้าเนี่ยมันสิได้ต่อ แต่ว่าเฮาบ่ต่อ
ก็เล่นหาเจอ
เฮาสิตัดเลย
อยู่ในมือ
เฮาสิตัดเส้นสุดท้ายกับเส้น อันเส้นที่มันบ่ถึงนี่ เส้นที่ได้ต่อนี่ เฮาตัดถิ้มเลย เฮาบ่ต้องเสียบใหม่ สำหรับลาย เอ่อ ไพกาว เฮาสิสานต่อเนื่องไปเลย ไม้ตอกที่เฮาสานมานี่ เฮาเดินมามันก็สิอยู่ประมาณนี้
แม่มีแล้วค่ะป้าเก็บลูกโป่ง
มันสิเข้ามาอยู่ประมาณนี้ นี่ตัวนี้มันขัดกันอยู่นี่ ห่างกันสองเส้นสองเส้น ส่ำเฮาเสียบใหม่ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่เสียบใหม่
ข้างใน
เฮาเอาเลย
เราเอาไปใส่น้ำ
ไพกาวไปเลย เฮาบ่ต้องเสียบใหม่
เอาเก็บมาใส่เฮ็ดหยัง
คือไพกาว บัดนี้เฮาก็มาเริ่มเดินเป็นไพกาวเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวนี้น้ำน่ะมันสูนว่ามัน
สีน้ำใส่จักหน่อย
เปื้อน
ตอกเหลือสั้นๆ ตอกสั่ง แต่ว่าพยายามสิให้มันถึง
ออกมาแล้วก็
อ่า
สวย
บัดนี้เฮาก็มาเดิน
ห้องน้ำหวะ
เส้นกลางเลย นี่มันสิอยู่จั่งซี้คันเฮาเสียบใหม่มันก็สิดิ้น
มันต้องเอาสายยาง
มันก็สิได้จับได้กุมไว้
เข้า ลูกจะมา
แต่ว่าคันเฮาเอาเลยก็ตอกเฮายังเหลือยาวอยู่
เข้าแม้
เฮาเอาเลยก็เดินไปเลย เนี่ยเริ่มแรกไพกาว เดินเส้นกลางก่อนเลย เส้นกลาง ข้ามสามลอดสาม ไพกาวสิข้ามสามลอดสาม ต้อง ต้องมาข้ามทางหน้าเส้นนี้
เอาแม่ทำไมมันขีดไฟอ่ะ
มันแตก
นี่ไพกาว ไพกาวตามปกติเฮาหั่นล่ะ
แม้มันเปื้อนว่ะ
ชึบแล้วก็ พอเดิน พอเดินเส้นกลางมาปุ๊บ เฮาก็บัดนี้ก็กลับคืนมาเดินเส้นหลังตลอดบัดนี้ แต่ว่าต้องเดินสองเทื่อ
แตกนี่ปูนมันซอด
เดินสองเทื่อ
มันบ่เข้านี่
ไพกาว
นี่
เดินสองเทื่อ มากะ
เข้า
ข้ามสามลอดสามอีก
มาไม่ ล้างไม่โซนจีไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
ทีนี้ทีนี้ก็
ประมาณนี้ แล้วก็กลับคืนมาเดินเส้นหลังอีก
เออมันซอดมันบ่ได้
ข้ามสามลอดสาม
คนมันซอดมันบ่ได้ออกมาไม่โซนจีไปล้างถังขยะนี่
เดิน ข้ามสามลอดสามเดินเส้นหลังแล้วก็
เออไปออก
มาเป็นเส้นกลางก็เดินก้าวต่ออีกก้าวหนึ่ง ข้ามสามลอดสามอีก
ปู่มันไม่
ครับ
มันแตกลูกโป่งอ่ะ
เออมันแตกก็ไม่เล่นลูก
โอ้ยมันไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่น
เราเอาของเล่นไป
เอาไปเก็บไปเอาไปเก็บไปนี่เราก็มาเดินข้ามสามลอดสาม
ลงน้ำตรงนี้กันนะ อ่างน้ำอยู่ไหนพี่นิจะเอาของเล่นลงน้ำอ่ะ
อืม
อื
ไพกาวมาเป็นเส้นกลางเป็นเส้นกลางเราก็มาเดินต่ออีก
ยัง เอาของเล่นไปเล่นดีกว่า
ข้ามสามลอดสามเอาขึ้นไปเก็บไปลูกไป นี่
แม่เอาของเล่นไปเล่นน้ำดีกว่า แล้วก็
แล้วก็มาเดินเส้นหลัง
โอ้มันเปื้อนอันนั้นไม่โซนบ่อยากให้เฮ็ด
เจ็บเดินมาเส้นหลัง เดินมาเป็นเส้นหลังแล้วก็ แล้วก็มาเดินเส้นหลังแล้วก็มาเป็นเส้นกลาง แล้วก็มาเดินต่ออีกก้าวหนึ่ง
แม่ มาเล่นน้ำนี่เลย
เจ็บ ไผ่กาว
เพื่อน
ก็คือปกติธรรมดาไผ่กาวที่เราเคยเฮ็ดให้เบิ่งมาตลอด
กันเยอะ เออกับเพื่อนส่งกับเพื่อนนะ
แต่ว่ามื้อนี้ไผ่กาวเรามาเน้นให้เบิ่งตอนที่ว่า เราสานปอกหามาแล้วเราบ่ต้องมาสานเราบ่ต้องมาเสียบใหม่เราเอาเลยเอา เอาตอกปอกห้าหั้นเลย เอาหัก ส่วนที่เหลือออกแล้วก็
แล้วมันมีใบ
เราก็ส่วนที่เหลือก็จงไว้แล้วก็สามเส้นแล้วก็มาสานเลย
ตรงนี้ก็มี
บัดนี้ไผ่กาวสิจัดเข้า
เรืออีกตัวหนึ่งนะ
ให้มันอันนั้นเด้บัดนี้พี่น้องจัดให้มันคุ้มกันเบิ่งเอาเอาอย่าเหยียบอย่าเหยียบของปู่อย่าเหยียบของปู่ อุ้ย ออดมีอุ้ย
ไงแล้วก็เอาอันนี้ได้ไป
อนุญาตปล่อยจังเด
เออทำไมไม่มีน้ำอ่ะ น้ำมันออกไปแล้วเหรอ
หลาน
น้ำมันออกไป
เว้ายาก
จริงๆด้วยอ่ะ ไปไหนอ่ะ
มาส่วนแต่หมู่เล่น เอ่อปู่เล่นเป็นหมู่อยู่นี่ล่ะ
อาบน้ำไปไหน
อ้าวไผ่กาว ไผ่กาวนี่เวลาจัดเราสิจัดลงมาให้มันคุ้งกันเลย จัดลงมาให้มันคุ้ง กันบ่ได้บ่ได้เฮ็ดช่องว่างห่างไว้คืออัน ปอกห้า ตอกสั่งห่างห่างพี่น้องเพราะว่ามัน ของมันออกจนเกิน <laughs> มันออกคักโพดหน่วยใหญ่คักโพด หน่วยใหญ่เกินตอก แต่ว่าจริงตอกสั่งขนาดนี้มันสิบ่ได้ใหญ่ปานนี้ แต่ว่าอันนี้มัน ใหญ่ย้อนมันปล่อยมันออกหลายแล้วเอาเข้า ที่แรกที่แรกก็สิบ่ให้ออกหลายดอกเราไปสิพยายามเอาเข้าอยู่แต่ว่า ตอกสานมันอ่อนตอกสานมันอ่อนหลายก็เลย มันบ่เข้า เลยเราได้ไปผ่าไม้เหลาจักตอกไม้ เหลาตอกใส่ไม้ เราต้องเอาเข้าเร็ว สานขึ้นไปแล้วก็ จัด สานขึ้นไปแล้วก็จัดเข้า ต้องเอาเข้าให้ทันคันเข้าบ่ทันนี่ บ่ถึง สิได้ต่อตอก <laughs> นะ ข้ามสาม ข้ามสามมาก็ลอดสามอีก เอาข้ามสามลอดสองมันบ่ถือ ข้ามสามต้องลอดสามอ๋อได้กาว ข้ามสามลอดสามอ่ะ กลับคืนมาเส้นหลัง ข้ามสาม ลอดสาม กลับคืนมาเส้นหลังข้ามสามลอดสาม มันก็ไปแบบนี้ละตลอด
แม่ ตัวตรงนั้นน่ะมันอยู่ตรงนั้น
กลับคืนมาจัดลง
ตรงข้างล่างน่ะมันอันนี้มันโดนพื้นไปแล้ว อันนี้มันโดน
อืม
แล้วก็เอาน้ำได้ ถังน้ำก็อยู่ไหนก็ไม่รู้บ้านเราก็ไม่มี
สามสาม
มันไม่มีอ่างน้ำช่วย หาหน่อยนะแม่ แม่จ๋ามันไม่มีอ่างน้ำมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ แม่จ๋าทำให้หน่อยนะ อยู่ไหน มันอยู่ตรงไหนอะแม่มันอยู่ตรงไหน
ตัวเล็กๆได้ไหม
ได้สิ มันของเล่นจะไปลอยได้
ข้ามสามลอดสาม
ยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย ขอโทษนะคะแม่พี่นิ้งไม่ได้ใส่รองเท้า
ไม่ใส่รองเท้ามีอะไรทิ่มเท้า
ไม่มี
มันจะได้ต่อ บ่ถึง
มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงตรงเท้าอัน ชื่อว่าอันหมี
มันตอกสั่งห่างตอกเหลือยาวก็ได้หักพี่น้องมันบ่ถึง จะทำอะไรนะ ฮะ
อันนี้มันของเล่นลอยน้ำเนี่ย
เหรอ
ใช่ อันนี้ก็ของเล่นลอยน้ำเหมือนกัน ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้เลย
โอ้ยอย่าเฝ้าเอามาเล่นสกปรกเหม็นถังขยะคุณน่ะนอนนะ
ข้ามสาม
มันไม่มีน้ำนะ
เห็นนอนบนเนี้ยเห็นนอนบนเนี้ยโอ้ย
ไปเรื่อยอย่าบอกมาออก
มันมันมันจะไปไหนคุณน่ะนอนนะ เอออย่าเฝ้าคุณน่ะไปเปิดคุณใส่เล่นอยู่ฝ่ายนั้น
แม่จ๋าทำไมน้ำมา
เอออยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อน ไปเข้าไปเข้าไปหาพี่นี่ก่อน
ข้ามสามลอดสามเลยพี่น้อง ตอกสั่งห่างเหลือเกิน ตอกสั่งข้างละสิบสี่เซน ปกติคันรุ่นนี้ของรุ่นนี้ต้องตอกสั่งนี่ต้อง สิบหกเซน มันของรุ่นเนี่ย ตอกสั่งสิบหกเซนสิพอดี สิบ่ห่างปานใด อันนี้ตอกสั่งสิบสี่แล้วมาเฮ็ด ก้นใหญ่มาเฮ็ดนั่นใหญ่ ไผ่กาว คลิปนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งไผ่กาวแบบ เริ่มต้นจากตอกปอกหาที่เฮา เริ่มต้นจากที่เฮาสานปอกหามาแล้วเฮา ตอกมันเหลือยาวเฮาสานไผ่กาวต่อเนื่อง เลย โดยที่บ่ได้เสียบตอกใหม่ บ่ถึง บ่ถึงเฮาก็ต้องหักต่อใหม่อีก ไป ข้ามสามลอดสามกลับขึ้นมาจับเส้นหลัง ไพกาว สามเส้น ข้ามสามลอดสาม แต่ว่าปอกห้า ห้าเส้น ข้ามสามลอดสอง มันสิแตกต่างกันหม้องนี้ล่ะพี่น้อง ระหว่างไพกาวกับปอกห้า ไพกาว สานแล้วจัดเข้าให้ที จัดเข้าให้คุ้งกันเลย แต่ว่าปอกห้าเว้นว่าง ปอกห้าคือสานแล้วเว้นว่าง แต่ว่าบัดสานแล้วเราก็ต้องมาถักจั่งถักจงนางใส่ เพื่อว่าบ่ให้ตอกมันนี่สิไหลตูดไปตูดมา นี่ถักติดกับตอกสั่งไว้ มันสิบ่ได้ไหลตูดไปตูดมา เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งไพกาว ต่อเนื่องจากปอกห้าที่ ใส่ตอกสานปอกห้าหันละโลดตอกอันเดียวกันนั่นล่ะ โดยที่บ่ได้เสียบไพกาวใหม่ หักตอกปอกห้าออกสองเส้น
ยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลยนะ
แล้วก็สานไพกาวต่อไปเลย การเอามาเสียบใหม่มันก็ได้คือกัน แต่ว่าหั้ง
นี่รอย่านะ
อันนี้เป็นวิธีที่
เดี๋ยวย่าเอาฟอยล์มาปัด
เฮ็ดให้ต่อเนื่องไปเลยให้เบิ่ง
สกปรกนี่น้องกินไม่หมดเหรอ
สำหรับผู้เฮ็ดอยากเฮ็ดแบบใดก็
ไม่เอา
เฮ็ดตามได้
ไม่เอาอีกเหรอ
สิเอาแบบหักตอกออกหรือสิเอาแบบเสียบตอกใหม่ก็ได้
ย่าเจอแล้วเนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวย่าจะไปเอาใหม่มาให้ไม่เอาอันนี้
คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไม่เอา เดี๋ยวย่าจะทำให้ย่าปัดก่อนมันคาย
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ